สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับบทเรียนในคลิปนี้นั้นนะครับเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการหาคำตอบของสมการกำลังสองครับ โดยคลิปนี้ก็มีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ นักเรียนสามารถหาคำตอบของสมการกำลังสองได้ครับ สำหรับบทเรียนในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรขอเชิญติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับครูก็จะยกตัวอย่างนะครับสมการ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับซึ่งสามารถจัดรูปได้เป็นนะครับ x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับซึ่งนักเรียนทราบแล้วนะครับว่าสมการนี้นะครับไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงนะครับแต่พอเราเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับเราทราบว่านะครับ i นะครับเป็นคำตอบคำตอบหนึ่งของสมการข้างต้นนะครับเนื่องจาก i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งครับโดยในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาศึกษานะครับเกี่ยวกับการหาคำตอบของสมการกำลังสองนะครับ การหาคำตอบของสมการกำลังสองนะครับครูก็จะทบทวนนะครับในสิ่งที่นักเรียนเคยเรียนมาในตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสมการกำลังสองนะครับก็คือสมการที่เขียนอยู่ในรูปนะครับ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับเมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ และถ้านะครับ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วนะครับนักเรียนเราจะได้ว่าสมการนี้นะครับจะมีจำนวนจริงนะครับเป็นคำตอบนะครับของสมการและนะครับคำตอบของสมการนะครับก็จะอยู่ในรูปของลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับแต่ถ้านะครับค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์นะครับเราจะได้ว่านะครับจะไม่มีจำนวนจริงนะครับที่เป็นคำตอบของสมการกำลังสองนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับจงหาเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับซึ่งหากเราพิจารณานะครับค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับของสมการนี้นะครับก็จะได้ว่าค่า b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับก็จะมีค่าน้อยกว่าศูนย์ครับซึ่งสมการนี้นะครับก็จะไม่มีจำนวนจริงนะครับที่เป็นคำตอบ แต่หากเราพิจารณาในระบบจำนวนเชิงซ้อนนะครับเราก็สามารถนะครับที่จะหาคำตอบได้ดังนี้ครับจาก x ยกกำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับเราจะได้ว่า x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งครับ เราอาศัยความรู้เรื่องนะครับ รากที่สองของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ จาก x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่า x นะครับก็จะเป็นรากที่สองของลบหนึ่ง ดังนั้นนะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ i หรือ x มีค่าเท่ากับลบ i นะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของลบ i และ i ครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ สมการนี้สามารถที่จะหาคำตอบได้ในระบบจำนวนเชิงซ้อนครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองบวกสามเท่ากับศูนย์นะครับ จากที่นักเรียนเคยทราบว่านะครับ i ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ นักเรียนก็จะได้ว่า สาม ก็จะมีค่าเท่ากับลบสามคูณ i ยกกำลังสองครับ จากสมการนะครับ x ยกกำลังสองบวกสามเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็จะสามารถนะครับจัดรูปได้เป็น x ยกกำลังสองลบ สาม i ยกกำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะจัดรูปเป็น x ยกกำลังสองลบกับ square root สาม i ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ผลต่างของกำลังสองนะครับ สามารถที่จะจัดรูปสมการได้เป็นนะครับ x บวก square root สาม i คูณกับ x ลบ square root สาม i มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ดังนั้นนะครับ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบ square root สาม i หรือ x ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root สาม i ครับ ดังนั้นนะครับเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของ square root สาม i และลบ square root สาม i ครับ ในกรณีทั่วไปนะครับ นักเรียนสามารถที่จะหาคำตอบของสมการกำลังสองโดยใช้ทฤษฎีบทต่อไปนี้ครับ ทฤษฎีบท สาม ให้ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆ และ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ จะได้ว่าคำตอบของสมการกำลังสอง ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์คือ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ และมีคำตอบเป็นลบ b บวกลบ square root ค่าสมบูรณ์ของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี i ส่วน สอง เอ นะครับ เมื่อ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์ครับ กรณีที่ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ นักเรียนก็เคยทราบมาแล้วนะครับ ในตอนนักเรียนเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ แต่ในส่วนนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มเติมตรงในกรณีที่ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าน้อยกว่าศูนย์ ซึ่งนักเรียนไม่สามารถหาคำตอบได้ในระบบจำนวนจริงครับ แต่เราสามารถที่จะอาศัยความรู้เรื่องรากที่สองของจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งสามารถหาคำตอบได้ดังนี้นะครับ โดยนะครับคำตอบก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สองคำตอบ ซึ่งทฤษฎีบทที่สามนะครับ สามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ครับ จากสมการ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น x ยกกำลังสองบวก b ส่วน ax บวก c ส่วน a มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นนะครับ โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ เราก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น x บวก b ส่วน สอง a ทั้งหมดยกกำลังสองลบ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สี่ คูณ a ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น สอง กรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น x บวก b ส่วน สอง a ทั้งหมดยกกำลังสองลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง a ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ และเมื่อนักเรียนดำเนินการนะครับ แก้สมการตามขั้นตอนดังนี้นะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง a ครับ กรณีที่นะครับ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่าศูนย์นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็นนะครับ x บวก b ส่วน สอง a ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองคูณด้วยลบหนึ่งส่วน สี่ คูณ a ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ซึ่งนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็นนะครับ x บวก b ส่วน สอง a ทั้งหมดยกกำลังสองลบ square root สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองส่วน สอง a คูณกับ i ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นนะครับก็ดำเนินการแก้สมการนะครับได้ดังนี้นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ x ของเรามีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root สี่ เอ ซี นะครับลบ b ยกกำลังสองนะครับคูณ i ส่วน สอง a หรือสามารถที่จะนะครับเขียน สี่ เอ ซี ลบ b ยกกำลังสองนะครับได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากันนะครับ หรือนะครับจะได้ว่า x ของเรานะครับมีค่าเท่ากับลบ b บวกลบ square root ค่าสมบูรณ์ของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี i ส่วน สอง a นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับคำตอบของสมการ ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับจะมีค่าเป็นดังนี้ครับเมื่อ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และจะมีค่าเป็นดังนี้ครับเมื่อ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าน้อยกว่าศูนย์ครับ ตัวอย่างนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลังสองลบ ห้า x บวก หก เท่ากับ ศูนย์ ครับ ซึ่งถ้าเราจะใช้นะครับทฤษฎีบท สาม นะครับในการแก้สมการนะครับ นักเรียนจะต้องมาตรวจสอบนะครับ ค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับว่ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ หรือมีค่าน้อยกว่า ศูนย์ นะครับ ซึ่งในสมการนี้นะครับเราจะได้ว่าค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับก็จะมีค่าเท่ากับลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองลบสี่คูณหนึ่งคูณหกซึ่งเมื่อคิดเลขออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง และก็ หนึ่ง ของเรานะครับก็จะมีค่ามากกว่า ศูนย์ นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือนะครับลบของลบห้าบวกลบ square root หนึ่งส่วนสองซึ่งคิดเลขออกมานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าบวกลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ดังนั้นนะครับเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของ สอง และ สาม ครับ ข้อสังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ครับ นักเรียนจะได้ว่าคำตอบของสมการกำลังสองนะครับจะเป็นจำนวนจริงครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ บวก หก เท่ากับ ศูนย์ นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ต้องพิจารณานะครับ ค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับของสมการนะครับ ว่าจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ หรือมีค่าน้อยกว่า ศูนย์ นะครับ ซึ่งในส่วนของสมการนี้นะครับ ก็จะได้ว่าค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบสามทั้งหมดยกกำลังสองลบสี่คูณสองคูณหกนะครับ มีค่าเท่ากับลบสามสิบเก้าซึ่งลบสามสิบเก้าน้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่านะครับคำตอบของสมการนี้คือนะครับสามบวกลบ square root ค่าสมบูรณ์ของลบสามสิบเก้า i ส่วนสี่ซึ่งมีค่าเท่ากับสามบวกลบ square root สามสิบเก้า i ส่วนสี่ ดังนั้นนะครับเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของ สาม ส่วนสี่ บวก square root สามสิบเก้า ส่วน สี่ i และ สาม ส่วนสี่ ลบ square root สามสิบเก้า ส่วน สี่ i ครับ ข้อสังเกตนะครับ เมื่อค่าของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ นะครับ นักเรียนก็จะได้ว่าคำตอบของสมการกำลังสองก็จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ x ยกกำลังหกลบหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ ครับ นักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ความรู้เรื่องการหาคำตอบของสมการกำลังสองในการหาคำตอบของสมการนี้ได้ครับ จากสมการนะครับ x ยกกำลังหกลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะอาศัยความรู้เรื่องผลต่างของกำลังสองนะครับ ในการจัดรูปสมการนะครับ เราก็จะมอง x ยกกำลังหกลบหนึ่งนะครับ เป็น x ยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสองลบหนึ่งยกกำลังสองครับ เราก็สามารถที่จะจัดรูปสมการได้เป็น x ยกกำลังสามบวกหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังสามลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นนะครับเราจะอาศัยความรู้เรื่องผลบวกของกำลังสามและผลต่างของกำลังสามนะครับ ในการจัดรูปสมการต่อนะครับสำหรับในส่วนของ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น x บวกหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังสองลบ x บวกหนึ่งและในส่วนของ x ยกกำลังสามลบหนึ่งนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะจัดรูปได้เป็น x ลบหนึ่งคูณกับ x ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งครับ ซึ่งนะครับก็จะสามารถจัดรูปสมการได้ตามนี้เลยครับ จากนั้นนะครับก็ดำเนินการแก้สมการนะครับ ก็จะได้ว่า x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งหรือ x มีค่าเท่ากับหนึ่งหรือ x ยกกำลังสองลบ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือ x ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาแก้สมการนะครับ x ยกกำลังสองลบ x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์โดยใช้ทฤษฎีบทสามนะครับ นักเรียนก็จะได้ว่านะครับ x มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกลบ square root สาม i ส่วนสองครับ และอีกสมการหนึ่งนะครับ x ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นักเรียนก็อาศัยนะครับทฤษฎีบทสามเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็นนะครับ x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกลบ square root สาม i ส่วนสองครับ ดังนั้นนะครับเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวก square root สาม i ส่วนสอง หนึ่งลบ square root สาม i ส่วนสอง ลบหนึ่งบวก square root สาม i ส่วนสองและนะครับลบหนึ่งลบ square root สาม i ส่วนสองครับ สำหรับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้นั้นนะครับ ก็คือการหาคำตอบของสมการกำลังสองนะครับสำหรับสมการกำลังสอง x ยกกำลังสองบวก c เท่ากับศูนย์โดยที่ c เป็นจำนวนจริงใดๆ ซึ่ง c มากกว่าศูนย์นักเรียนก็จะได้ว่าสมการนี้มีเซตคำตอบเป็นเซตของ square root ci และลบ square root ci ครับ สำหรับสมการกำลังสอง ax ยกกำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์โดยที่ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆ และ a ไม่เท่ากับศูนย์จะมีคำตอบเป็นลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เมื่อ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และมีคำตอบเป็นลบ b บวกลบ square root ค่าสมบูรณ์ของ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี i ส่วน สอง เอ เมื่อ b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าน้อยกว่าศูนย์ครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนได้ไปลองหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ